เอาล่ะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทั้งหลายแล้วก็ ผู้เปิดกาทาชื่อทุยผู้เปิดกาชาผู้ผ่านทางมา เอ๊ะ นักเปิดกาชาผู้ผ่านทางมาทุกท่านด้วยนะครับ ถูกละ <laughs> ก็ ผ่านมากัน เรียกได้ว่าหลายวันแล้วนะในการเล่นกับอีเวนต์แรกของเกมนี้ก็คือ raging sands นะฮะ หรือว่าทรายโกรธนั่นเอง ซึ่ง เพื่อนๆหลายคน ผ่านด่านสุดท้ายยัง <laughs> ยากไหม ผมว่าอีเวนต์นี้ยากอยู่นะ ใช้ได้เลย คือไม่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นน่ะ แต่ถ้าเกิดคนเล่นมาแบบอาทิตย์ หรือ2อาทิตย์เนี่ย อาจจะโอเคยังพอได้อยู่ ถ้าคุณปั้นตัวละครให้มันถูกที่ถูกทางนะ ไอ้ถูกที่ถูกทางนี่ผมไม่ได้หมายถึงว่าแบบปั้นตัว meta หรืออะไรอย่างนี้นะ แต่หมายถึงว่าแบบมีโล่หนึ่งมีอะไรหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่ใช่ปั้นแบบตามใจฉันแบบทั้งทีมมีแต่ธนูอะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าต้องพูดได้เลยนะฮะว่า มันแอบที่ว่าต้องมีตัวเฉพาะทางอยู่นะ ในอีเวนต์ครั้งเนี้ย โดยเฉพาะด่านสุดท้ายนะฮะของระดับยากสุดนะครับผม ระดับ Special 3 เนาะ ผมว่าด่านนั้นน่ะ มันแบบเหมือนบังคับให้ใช้น็อกซ์ยังไงไม่รู้เลยนะฮะ เพราะว่าหลายๆตัวละครเลย ตัวศัตรูของเราเนี่ย มีความสามารถที่แบบ คิดไม่ออกว่าจะเอาตัวอะไรไปสู้แทนนะถ้าไม่ใช่น็อกซ์นะฮะ คือต้องเข้าใจกันด้วยว่าแบบถ้าผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยเนาะ เวลาเราปั้นตัวละครอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ปั้นเยอะทุกตัวเนาะ เพราะว่าทรัพยากรของเกมนี้มันก็น้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวละครที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะปั้นติด ID กันก็น่าจะเป็นน็อกซ์นะฮะสำหรับคนที่เล่นผ่าน quest 7วันมาแล้วอ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมว่า ถ้าเราปั้นน็อกซ์แล้วก็จัดทีมพอที่จะดีๆกะจังหวะถูกๆ เราก็สามารถผ่านด่านสุดท้ายได้นะ แต่ว่าย้ำนะว่าต้องเลเวลแบบสูงขึ้นมานิดนึงเนาะอาจจะ55ทุกตัวเนาะ เพราะว่าด่านเนี้ยมอนก็เลเวลเยอะอยู่ เพราะว่าเขา requirement นี่คือ65นะเลเวลอ่ะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้บ้างมั้งนะฮะในการผ่านด่าน ในเมื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่ผ่านนะมาเราอย่ามาพูดมากเพื่อการเสียเวลาในอารัมภบทเลย เรามาดูกันดีกว่าฮะว่า ไอ้ด่านสุดท้ายเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนเนี่ยจะตายเพราะอะไรกัน โดยการมาเจาะลึกในตัวของศัตรูกันก่อนเลยฮะว่าศัตรูเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะตัวไหนน่ากลัวตัวไหนไม่ควรจะปล่อยให้มีชีวิตรอดไว้นานๆนะฮะ มา ก็มาถึงตัวแรกเลยนะก็คือโอ้ กัปตันนะฮะตัวของกัปตันหัวหน้าโจรทะเลทรายนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บอกเลยว่าก็ไม่น่าปล่อยให้มันมีชีวิตรอดนะตัวนี้จะมีคอทั้งหมด1คอ เป็นตัวละครที่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเขามีความสามารถบัฟแล้วเขาเริ่มเดินไถแล้วเนี่ย ตัวละครของเรานี่ก็จะปลิวเป็นกระดาษนะฮะเหมือนกับโดนฉีกขาดเป็นกระดาษทรายอะไรประมาณนั้นเลยกันทีเดียวนะฮะเพราะว่า ด้วย skill ของตัวเนี้ยมันมีความสามารถที่ว่าจะ buff ให้ตัวที่อยู่ในรัศมี ของ buff มันเนี่ยโจมตีแรงขึ้นแน่นอนว่าพอมันเริ่มไถปุ๊บเนี่ย ตัวละครเราที่ไม่ใช่แท้งเนี่ยบอกได้เลยว่าปลิวนะฮะกระจายเพราะฉะนั้นเป็นตัวละครแรกเลยที่ว่าถ้าเกิดว่ามันออกมาเนี่ยเราควรจะยิง core damage มันทิ้งนะฮะ แล้วก็ยังมีความสามารถที่น่ารำคาญอีกก็คือถ้าเกิดว่าคอมันแตกครั้งแรกนะฮะคอนี่หมายถึง core damage ไม่ใช่คอของเรานะฮะ <laughs> เราเล่นโทษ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 มุกไม่หาใช่ไหม คือคอของมันเนี่ยถ้าเกิดว่าแตกขึ้นมาแล้วมันจะทำให้ตัวของมันน่ะ regenerate คอขึ้นมาเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้การโจมตีของมันเนี่ยออกมาแรงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นพอตีคอของมันเสร็จเราก็ควรที่จะ burst damage ทำให้มันตายห่าไป ประมาณนั้น ไม่งั้นมันก็จะมาทุบหน้าคุณนะฮะถ้าเกิดว่า มันหายจากการที่ว่าปวดแสบปวดร้อนจากคอแตกแล้วนะฮะ มันจะมาทุบหน้าคุณเลยคุณต้องหาทางให้ได้ มาตัวต่อไปที่ผมคิดว่าน่ารำคาญนะฮะ ไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่ฮะมันก็เป็นตัวละครธรรมดาธรรมดาที่ว่ามีคอ แล้วก็ทำคอมันแตกแล้วก็ฆ่ามันทิ้งไม่ค่อยสำคัญ มาถึง MVP ของงานนี้ฮะ MVP ของฝั่งศัตรูนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยครับตัวของเด็กช่างนะฮะเด็กช่างเนี่ยเป็นตัวที่น่ารำคาญมาก เพราะว่าเด็กช่างเนี่ยมันมีความสามารถที่ว่ากันกายภาพ 50% นะถ้าคอมันไม่แตก มันจะทำให้สายทีมกายภาพอย่างเราเนี่ยตีมันลดลง 50% โอ้น่ารำคาญนะแต่ความสามารถที่น่ารำคาญแล้วก็ถือว่ากวนที่สุดของมันเนี่ยก็คือความสามารถ stun เนี่ยยังไม่ถือว่ากวนมากนะแต่ความสามารถที่กันที่แบบ สุดที่สุดก็คือเราไม่สามารถกันมันได้นะฮะ เป็นความสามารถที่ว่าเมื่อเลือดมันเนี่ยต่ำกว่าในจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะมันจะเพิ่ม speed ตัวเองฮะแล้วก็ มันจะวิ่งอย่างเดียวฮะ มันจะวิ่งเป็นแบบโซนิกเลยฮะแล้วก็เข้าไป ฆ่าตัวประกันหรือไม่ก็ตัวของตัวคุณเองนะฮะ เพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเลือดมันเหลืออยู่กึ่งหนึ่งเนี่ยเราควรจะฆ่ามันให้ตายนะไม่ มามิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นั่นแหละ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่ารำคาญนะฮะตัวที่น่ารำคาญผมว่ามีอยู่4ตัวด้วยกัน อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Sand Revenant นะฮะหรือว่าภูตทะเลทรายก็ได้พูดในภาษาไทยเนาะ ไอ้ภูตทะเลทรายเนี่ยมันจะไม่ถูกเล็งหัวฮะมันไม่ถูกเล็งหัวเป็น passive เนี่ยมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่า ตัวละครของคุณที่เป็นสายธนูหรือว่าเป็นสายเวทมนต์เนี่ยที่โจมตีระยะไกลแบบล็อกหัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะตีไม่โดนนะ ถ้าโจมตีที่มันล็อกเป้าเนี่ยจะไม่โดน มันจะโดนการโจมตีอย่างเดียวก็คือเป็นการโจมตีประเภท AOE ถามว่า AOE มีตัวละครอะไรบ้างล่ะอ่ะก็จะมีน็อกมีเชมีโซย่ามีตัวนู่นตัวนี่ตัวนั่นอ่ะก็มีเยอะแยะไปนะแต่การโจมตีเดี่ยวนี่มันไม่โดนนะเป็นตัวที่น่ารำคาญแล้วก็ตัวสุดท้ายที่น่ารำคาญก็คือ ตัวของ กันฮันเตอร์นะฮะตัวนี้มีความสามารถที่จะปรากฏมาในจุดจุดหนึ่งของ map ได้ณตอนแรก map มันจะเป็นจุดสีแดงๆนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าคุณวางตัวละครเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะแบบว่ารับหน้ามันให้มันลงมาเนี่ย แน่นอนฮะมันจะเฉาะกระบาลของตัวละครคุณนะฮะเฉาะกระบาลทีหนึ่งเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเลือดลดเยอะอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะวางเนี่ยคุณต้องใจเย็นๆคุณจะต้องวางในจุดที่มันอาจจะเดินผ่าน ไม่ใช่จุดที่ว่ามันลงมาไม่งั้นเขาจะเจาะกระบาลคุณนะครับผมแล้วก็ อีกความสามารถหนึ่งที่น่ารำคาญของมันเนี่ยก็คือไอ้ตอนที่มัน spawn เนี่ยบางทีมัน spawn ในจุดที่มันอับสายตาเราไงบางทีมอนมันเพียบใช่ไหมมันเยอะอิเละเคขะเงี้ยบางทีเราก็อาจจะมองไม่เห็นไอ้จุดสีแดงแล้วมันลงมาปุ๊บมันก็เข้าไปสังหารตัวประกันเราเลยหรือว่าเข้าไปฆ่าตัวละครเราเลยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ว่าน่ารำคาญแล้วเราต้องจับตามองนะแต่ถามถึงความอันตรายของตัวนี้บอกได้เลยว่าความอันตรายนั้นต่ำ เพราะว่ามันไม่ได้ตีแรงแล้วก็มันก็ไม่ได้ทำ damage แรงด้วยนะฮะ มันก็ไม่ได้มีอะไรก็คือถ้าเกิดว่าเราจับทางไอ้ตัวเนี้ยถูก มันก็จะ ไม่ยากอะไรฮะเล่นหลายๆรอบนะเล่นซ้ำๆหลายๆรอบเนี่ยเราก็จะเริ่มจับทางไอ้ตัว2ตัวเนี้ยถูกละ แต่ไอ้ตัวที่ น่ารำคาญสุดก็ยังยกให้เป็นตัวของเด็กช่างนะฮะเด็กช่างเนี่ยคือแบบ สุดๆละ คุณต้องกะจังหวะของเด็กช่างให้ดีลองมาก็จะเป็นไอตัวบอสเนี่ยเพราะบอสมันถึกแล้วมันตีแรง นอกนั้นตัวอื่นก็อาจจะเนี่ยแซนเลวานแนนนะฮะต้องตี damage หมู่แล้วก็ไอ้พวกนี้ไม่เก่ง เน้นจำนวน มาทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าผมใช้ทีมอะไรในการผ่านนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าทีมนี้นี่เป็นทีมที่จะต้องแบบกะเวลาและจังหวะค่อนข้างที่จะเป๊ะนิดนึงเนาะเพราะว่า เราเล่นเป็นสายไม่ปั้นการ์ดไงพอเราไม่ปั้นโล่ไม่ปั้นการ์ดแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราก็จะกันไม่ค่อยได้เนาะเราต้องเน้นยิง damage นะฮะซึ่งตัวละครที่ผมใช้เนี่ยก็จะมี หนึ่งเลยนะฮะน็อกแน่นอนว่าเราจะต้องยืนเนาะ ยืนน็อกเอาไว้นะฮะน็อกเนี่ยเราจะเห็นว่าผมเนี่ยยืมเพื่อนมานะฮะ แต่ผมยืมแล้วคืนนะ มุกไม่หาโทษ ก็คือยืมเพื่อนมาใช่ไหมตัวน็อกซ์นะฮะเพราะน็อกของเพื่อนผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นน็อกเลเวล80ซึ่งของผมเลเวลแค่70เท่านั้น ผมเลยคิดว่าไหนๆก็เป็นตัว damage แล้วก็เลยเอามาเป็นตัว damage ที่ให้แรงไปเลยนะฮะ ตัวต่อมาที่ผมคิดว่าสำคัญในทีมนี้ก็น่าจะเป็นเชนะฮะเชเป็นตัวที่ มี ulti ในการยิงมอนหมู่นะฮะแล้วก็ break core หมู่ด้วยเบรกทีละ2 core หมู่นะฮะเป็นตัวที่สำคัญเช่นกันนะฮะ ตัวต่อมาก็เป็นเฮคาเท่แหละเฮคาเท่ก็เป็นตัว break core เดี่ยวนะฮะเป็น break core ช่องเดียวไว้ง่าย2 core ตัวนี้ก็สำคัญเช่นกันนะฮะ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น ตัวของแอเรียลแอเรียลนี่เป็นตัว heal ที่เราต้องมีนะเพราะว่ามอนน่ะ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะตีแรง ถ้าเราไม่มี heal เนี่ยก็คือ ไม่สามารถที่จะคงสภาพ ได้อยู่นะฮะเราก็คงจะ สูขิดไปเรียบร้อยเราก็ต้องมีนะฮะส่วนใครถามว่าทำไมไม่ใช้ฮาเมล ไม่มีฮะแต่ว่าเอาจริงอ่ะล้อเล่นล้อเล่นความจริงแล้วเราควรใช้แอเรียลเพราะว่า ด่านนี้เป็นด่านที่เราต้อง movement สูงฮะบางทีเราอาจจะต้อง move ตัวละครเราเนี่ยไปไว้อยู่ด้านหลังบ้างอะไรบ้างถ้าเกิดว่าใช้เป็นฮาเมลเนี่ย เราเนี่ยจะต้อง move ฮาเมลไปด้วยเพราะว่าระยะทางในการ heal ของฮาเมลมันมีอยู่อย่างจำกัดก็คือแค่9ช่อง แค่นี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราต้องการที่จะ heal ช่องอื่นเนี่ยเราต้อง move ฮาเมลไปด้วยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จำนวนช่องในการ move เราก็จะลดลงซึ่งบอกได้เลยครับว่าด่านเนี้ย ถ้าวางแผนผิดเนี่ย move ไป move มาเนี่ยช่อง move หมดเลยนะ ผมเลยคิดว่าแอเรียลน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดสำหรับด่านนี้นะเพราะว่า skill นางเนี่ยมันมีความสามารถที่จะ heal ตรงไหนก็ได้ไงสร้างเป็น heal หมู่ขึ้นมา ก็เลยใช้แอเรียลดีกว่าส่วนใครไม่มีอีลีเน่นะฮะผมก็แนะนำว่าสามารถเปลี่ยนไปเป็น EMP แทนได้นะ เพียงแต่ว่าอีลีเน่เนี่ยนางจะมีความสามารถที่ เพิ่ม Energy นะถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆกับตัวของ Master หรือตัวของเรานั่นเองนะฮะ Energy ทำอะไรได้ Energy ก็จะทำให้เราสามารถใช้ skill ตัวเนี้ยได้มากขึ้นนะฮะ skill เนี่ยผมใช้เป็น skill เพิ่ม mana เนาะ เป็นตัวเพิ่มเกจ ผมจะไม่ได้ใช้ skill แต่เพื่อนๆจะใช้ skill อื่นก็ได้นะเช่นแบบ skill ที่เขาให้มาเป็น skill ยิง damage ทำลาย core ทีละ3นะก็ได้แต่ว่าในหน้าทีมเนี้ยผมเป็นเน้นที่จะเติมเกจแล้วก็ให้น็อกซ์เนี่ยใช้ ulti ให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ ก็เลยใช้มาเป็นทีมนี้ ฮะทีนี้ตัวของโซย่าถ้าไม่มีโซย่าถามว่าเอาอะไรมาแทนได้บ้าง หลายตัวเลยฮะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณปั้นพาคาสิเนี่ย ก็ต้องบอกได้เลยว่าเอามาแทนโซย่าได้เพราะว่านางตีเป็นเวทด้วยนะ หลายตัวในด่านเนี้ยมันกันกายภาพไงถ้าคุณใช้พาคาสิมาเป็นตัว damage เนี่ยยืนแท้งเนี่ย ก็จะช่วยในการทำ damage ได้มากกว่าซะด้วยซ้ำนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าคุณ คิดว่าไม่มีทั้งพากาสิไม่มีทั้งโซย่าเอาตัวอะไรดีก็เอาตัวแท้งมาก็ได้ครับ เดมอนก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวของ น้องอีกคนหนึ่งก็ได้ฮะตัวของเดโมเลียก็ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้ฮะก็ทีมผมก็ set up แต่ว่าต้องบอกว่าทีมนี้นี่ต้อง อย่างแรกเลยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าห้ามกดคูณ2นะฮะไม่งั้นถ้าเกิดคุณกดคูณ2เนี่ยคุณอาจจะ เบิกเนตรกระจกเงามือบุปผาแบบซาสึเกะก็เป็นได้นะฮะ นั่นแหละมาเรามาดูกันดีกว่าว่าทีมนี้มันต้องเล่นอย่างไรนะฮะ ก็มาถึงตอนแรกฮะก็คือมอนก็จะมาทางขวาทางซ้ายก่อนนะฮะ ขั้นแรกเราก็จะเติมเกจให้น็อกไป2เกจก่อน ว่าง่ายก็คือเติมเกจให้น็อกไปปุ๊บให้หมดก๊อกไปเลย แล้วทีนี้ ทีเนี้ย พอ มอนตัวหนึ่งเนี่ย มอนฝั่งขวาเนี่ยมันจะมา3ตัวถ้าเกิดว่า มอนตัวที่3หรือตัวที่เท่าไหร่เนี่ยแหละมันเดินเข้ามาในช่องเนี้ย เราจะย้ายน็อก มาช่องนี้เพื่อที่จะกันฮะ กันแล้วก็ทำ damage ทำไมเราถึงปล่อยไอ้ตัวนี้ให้มีชีวิตรอดได้เพราะว่าเรายังมี ตัวของเฮคาเท่กับตัวของอิลีเน่เนี่ยมาคอยยิง damage กำจัดตัวนี้ได้อยู่ เราก็จะกัน ทีนี้ ไอตัวเนี้ย ไอตัวรองหัวหน้าเนี่ยมันก็จะเริ่มมาใช่ไหมฮะ ไอตัวรองหัวหน้าเนี่ยพอมันมาปุ๊บเราจะยังไม่สนใจมันนะจนกว่า จะถึงสถานการณ์หนึ่งก็คือให้มันเดินมาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงประมาณตรงกลางเนี่ย ตรงที่มันเป็นสัญลักษณ์เนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ให้มันเดินไปก่อนเห็นไหมว่าตัวละครเนี่ยตายไปแล้วตัวศัตรู ทีนี้ พออีกตัวหนึ่งมาเนี่ยรองหัวหน้าตัวที่2เดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราจะใช้ skill เชนะฮะ เพื่อที่จะยิงแล้วก็ break core damage ของไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวรอดู นะครับแล้วทีนี้เราก็จะย้ายตัว Nox เนี่ย ไปที่ช่องนี้ เพื่อที่จะให้ Nox เนี่ยได้ใช้ skill พอดีซึ่ง skill ของ Nox เนี่ย ความสามารถเนี่ยมันจะทำให้ break core ได้1 core นะเมื่อใช้ skill เราก็จะ break core ไอตัวรองหัวหน้าได้พอดี อันนี้เราใช้ skill เชเบรกไปก่อนนะฮะปุ๊บเราใช้ skill ของ ตัวของ Nox เนี่ย break core ตัวนี้ปุ๊บ ทีเนี้ยมันจะมีมอนที่มันจะหลุดมาได้1ตัวฮะเพราะว่าทำ damage ไม่พอตรงนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะมี skill เนี่ยเอา skill เนี่ยเติมให้โซย่าฮะเพื่อให้โซย่าเนี่ย burst skill ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้โซย่าเนี่ยมันจะกันได้อยู่แล้วเพราะว่ามันกันได้ทีละ2ตัวเนาะตัวการ์ดอ่ะแต่โซย่ามันกันได้แค่1ไงทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยหลุดออกมา ทีนี้เราเติมปุ๊บปึ้มระเบิด มันก็จะทำให้เราเหลือแค่ตรงนี้ละ ตัวของบอสกับตัวนี้ แล้วทีเนี้ย wave ใหม่กำลังออกมาพอดี wave ใหม่ออกมาเนี่ย ด้านบนฮะ ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าน็อกเราจะได้ใช้ skill ulti ไปแล้ว พอเราได้ใช้ skill ulti ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวมันจะเดินมาแล้วก็โดน ulti ของน็อกฆ่าเอง ส่วนเนี่ยไอตัวด้านล่างเนี่ย มันก็จะลงมา ลงมาปุ๊บ ทีนี้ พอหลังจากตรงนี้ปุ๊บเราย้ายน็อก มาไว้ตรงช่องนี้ฮะ ช่องเกือบที่จะสุดตรงเนี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยว wave ต่อไปเนี่ย ตัวที่จะมาก็คือหัวหน้าละ หัวหน้ามาปุ๊บ เราจะให้น็อกเนี่ยเป็นตัวทำ damage ทำให้หัวหน้าเนี่ยยังไงก็ได้เนี่ยให้มันตายก่อนที่มันจะได้เดินไถนะฮะ นี่เราก็จะกำจัดรองหัวหน้าได้เสร็จแล้วก็ฮิวกันนิดหน่อยนะฮะ เพื่อที่จะเพิ่มเลือดหัวหน้าเดินมาแล้ว หัวหน้าเดินมาเนี่ยสังเกตว่าตอนแรกหัวหน้าจะยังไม่มีคอนะ เพราะฉะนั้น เราต้องรอให้หัวหน้าเปิดคอ ซึ่งหัวหน้ามันจะเปิดคอตอนที่มันเปิด buff โล่ของมันนะฮะ เนี่ยเรารอกันก่อน ปุ๊บ เนี่ยพอมันเปิด buff ตัวสีเหลืองๆนี่แล้วเนี่ย มันจะเริ่มเปิดโล่แล้ว แล้วมันจะมีคอ เห็นไหมเนี่ยพอมันเปิดตรงนี้ปุ๊บคอมันจะขึ้นมาแล้ว ทีเนี้ยผมก็จะใช้ skill เฮคาเท่ในการเบรกคอของตัวนี้นะ แล้วก็ใช้ skill ของอิลีเน่เนี่ย ในการทำ damage เพราะว่าอิลีเน่เนี่ยถ้าเกิดทำ damage ในตัวที่คอแตกเนี่ย มันจะทำ damage ได้แรงขึ้นฮะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอิลีเน่คุณใช้ EMP ยิงก็ได้ ผมลองดูมาแล้วว่ามันก็พอจะทำ damage ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องพูดไว้ก่อนว่าอิลีเน่ผมอะ ปั้นมาแล้วไง ส่วน EMP ผมอะมันค้างไว้อยู่แค่เวล 40 ก็เลยเอามาใช้ให้ดูไม่ได้นะครับ แต่ผมลองยืม EMP ของเพื่อนมาลองดูว่า skill ก็ สามารถที่จะแตกได้อยู่ฮะทำให้ตัวนี้ตายได้อยู่ โอเค ปุ๊บนะผมใช้ skill ของเฮคาเท่ปุ๊บ ใช้ skill อิลีเน่ต่อ ทีนี้ฝั่งนี้ก็จะมาเราก็จะใช้ให้มันยิงไป ถ้าเกิดเราทำถูกเนี่ยก็คือ ตัวของมอนฝั่งเนี่ยที่เดินมาเนี่ยมันจะไม่หลุด เพราะว่าตัวของบอสเนี่ยมันตายพอดีใช่ไหมตัวของกัปตันเนี่ยตายพอดีปุ๊บ มันก็ทำให้ตัวของน็อกเนี่ยสามารถที่จะกันไอ้ตัวนี้ได้อยู่ ทีนี้เราก็ พยายามทำให้น็อกเนี่ยสามารถใช้ skill ได้ เร็วที่สุดนะฮะ ทีนี้ skill ของโซย่าของผมเนี่ยมันเต็มอ่ะผมก็เลย ทำการใช้ไปก่อนรอบหนึ่ง อันนี้ก็พยายามเคลียร์ creep เฉยๆฮะณจุดนี้ไม่มีอะไรมากก็พยายามเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้อ่ะคุณเห็นจุดนี้ไหม คุณเห็นจุดนี้ไหม ที่มันเป็นวงกลมเนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นเองอ่ะบางทีคุณอาจจะไม่สังเกตนะ ไอ้เนี่ยแหละเป็นไอ้ตัวละครไอ้ตัว กัน hunter เนี่ยมันกำลังจะกระโดดลงมาถ้ามันกระโดดมาปุ๊บ แล้วคุณยังวางตรงนี้อยู่มันก็จะบ้องกระบาลคุณแต่ว่าผมมั่นใจในตัวของ เชของผมนะฮะว่าสามารถที่จะรับ damage ได้ก็เลยไว้ตรงนี้ส่วนถ้าคุณย้อนกลับไปดูคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยย้ายน็อกเนี่ย จากตอนแรกเนี่ยน็อกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้ผมก็จะใช้ ulti น็อก เนี่ยเห็นไหมว่าไอ้ตัวนี้มันจะเดินลงมา เพราะตอนแรกมันเป็นวงแดงๆอ่ะแล้วมันลงมาแล้วผมเลยต้องย้ายน็อกมากันไอ้ตัวนี้นะฮะแล้วก็ใช้ skill burst ของน็อกเนี่ยเพื่อที่จะให้น็อกทำ damage AOE เพื่อที่จะฆ่าอีก3ตัวนี้ให้ได้ด้วยเพราะน็อกเนี่ยมันจะยิง damage เป็น3ช่องใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็คือกันตัวนี้แล้วก็ทำ damage ใส่อีตัว creep พวกนี้ให้ได้ นะครับ เราก็จะทำ damage พยายามทำ damage แล้วก็ heal ซะหน่อยเดี๋ยวโซย่าตาย นะครับ โอ้อันนี้ heal ไม่โดนโซย่าด้วยว่ะน่าเกลียดจริง ถ้า damage น็อกไม่พอตรงนี้นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออีตัวนี้มันก็จะเดินผ่านเข้าไปแล้วก็ฆ่าตัวประกันเรา ก็ต้องให้น็อก damage พอๆนะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถฆ่าตัวแรกได้แล้วตัวนี้มันก็จะเดินมาหลุดมา ทีนี้ก็เป็นการเคลียร์ creep ธรรมดา สังเกตดูว่าไอ้ตัวนี้ก็จะตายแล้ว เราก็จะ เคลียร์ creep ธรรมดาฮะตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก ก็ตัวละครก็เริ่มใกล้จะตายแล้วเราก็ต้องฮิวซะหน่อย ฮิวไป ตอนนี้เราก็ฮิวไปธรรมดาฮะ ก็ไม่มีอะไรนะจุดนี้ ก็ให้มันฮิวไป แล้วก็อาจจะ รอให้ตัวนี้ตีจนตายแล้วเดี๋ยว wave ใหม่ก็จะออกมา ทีนี้ไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วไอ้ตัวนี้ที่มันบอกไงว่ามีความสามารถว่าจะไม่ถูกล็อกเป้านะฮะจาก skill เดี่ยวแต่จะโดน damage จาก skill AOE เท่านั้น ทีนี้เห็นไหมว่าตัวของเฮคาเท่ผมเนี่ยจะไม่ตีนี่เลย ผมก็เลยไปยันมันก่อน ทีนี้ไอตัวนี้ออกมาปุ๊บ สิ่งที่คุณควรจะทำจริงๆนะฮะก็คือ เอา skill เฮคาเท่เนี่ยยิงตรงช่องที่มัน spawn แล้วมันจะแตก damage ได้2ตัวพอดีแล้วก็ใช้น็อกเนี่ยตีไปเรื่อยๆแต่ผมทำไม่ทัน <laughs> ในรอบที่ผมเล่นผ่านเนี่ยผมทำไม่ทันมันออกมาก่อนผมเลยจะต้อง ทำการสลับเอาเชมาไว้ตรงนี้แล้วก็ทำให้มัน break damage นะฮะ แล้วก็นั่นแหละใช้ skill ของน็อกไปนะปาดไปเรื่อยๆ ปาดไป แล้วก็ต้องฮิวนะไม่งั้นเดี๋ยวตัวละครตาย นี่ปุ๊บ อันเนี้ยผมคิดว่าผมตัวของอีลีเน่ผมเนี่ยน่าจะสามารถที่จะฆ่าอี2ตัวนี้ได้นะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวปล่อยให้อีลีเน่ฆ่านะเอง แล้วเราก็จะ break core damage ไอตัวนี้ไปนะฮะ ใช้ skill ของอีลีเน่ break core damage ของไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเบรกได้2 core พอดี ถ้าเป็นตัวของ EMP ก็เบรกได้2 core พอดีเพราะมันยิงได้2รอบนะฮะ แต่ทีนี้ เราก็จะเริ่มยิงกันไปก่อน จะเห็นได้ว่าเรียบร้อยฝั่งนี้ตายแล้วนะฮะ เราจะย้ายน็อกมาฝั่งนี้ จะเห็นว่า skill น็อกจะวนมาพอดีนะฮะแต่ว่าเราจะยังไม่ใช้ skill น็อกอย่างเด็ดขาดนะฮะให้น็อกเนี่ยตีธรรมดาไปก่อน ส่วนฝั่งนี้ก็นั่นแหละปล่อยให้โซย่าเป็นตัวรับตีนไป นะครับ ทีนี้ ผมก็จะใช้ skill break ถามว่าทำไมถึงยังไม่ให้ใช้รู้ไหมฮะเพราะว่า ถ้าเราสังเกตดูดีๆตอนแรกเนี่ยไอตัวหัวหน้าไอตัวรองไอตัวช่างกลเนี่ยพูดผิดช่างกลเนี่ย มันจะยังไม่มี core damage ผมเลยบอกว่ายังไม่ต้องใช้เราจะรอจนกว่าช่างกลเนี่ย core damage มันออกมานะฮะเมื่อ core damage มันออกมาเนี่ยต้องเรียกได้ว่าตัว core มันออกมาใช่ไหม พอ core มันออกมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะวิ่งเข้าใส่ตัวประกันอย่างเดียวละ มันจะไม่ยิงละ มันจะไม่หยุดรอเราละเพราะฉะนั้นเราต้องไป break core ตอนนั้นนะฮะไม่งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะทำ damage ไม่ทันแล้วก็มันก็จะวิ่งเข้าไปสู่ตัวประกันแล้วเราก็จะแพ้ เนี่ยมันก็จะออกมาแล้วเราก็จะยิง core damage มันเปี้ยง แล้วก็จะทำ damage จบปุ๊บเราก็จะย้ายน็อกไปยิง damage ตัวนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่าเฮคาเท่เนี่ย skill จะวนกลับมาพอดีเราก็จะยิงเพื่อที่จะกันไม่ให้ไอตัวเนี้ยไอตัวเมื่อกี้มันเหมือนกันไงฮะถ้าเกิดตัวเนี้ยมันมี core ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าใส่ตัวละครเราละ ก็เลยต้องใช้เฮคาเท่เนี่ยยิงไปก่อน ถึงได้บอกว่าทีมเนี้ยมันจะต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนไม่งั้น <laughs> แตกนะครับ ทีนี้ ไอตัว2ตัวนี้ออกมาแล้วตัวหัวหน้า2ตัวถ้าเกิดเราปล่อยมันเนี่ยมันจะ เปิด skill ม่านพลังของมันแล้วก็ไถตัวของพวกเราเนี่ยตายหาหมดนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำก็คือผมจะเอา skill เนี่ย เพิ่มให้เชสามารถใช้ ulti ได้นะจะได้สามารถ break core ของไอ้พวกนี้ได้ จะเห็นว่ามันเริ่มนั่นปุ๊บผมก็ใช้ skill ของเชแล้วก็ให้น็อกมาปาดไอ้พวกนี้ให้มันหายไปให้หมด นะครับ โอเค ก็ใช้ skill น็อกไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้มันจะเหลือมอนอยู่แค่7ตัวละไอ้7ตัวนี้จะเป็นมอนกิกี้ธรรมดานะฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันตาย นะแต่ต้องสังเกตดูด้วยนะว่า move เราเหลือเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเหลือไม่เยอะเราก็ต้อง ทำการบริหารจัดการ move ดีๆนะ เพราะตอนนี้ move ผมเหลือ6เนี่ย ผมก็จะพยายามจัดการไอ้พวกเนี้ยที่มันเหลือน้อยนิด เนี่ย wave นี้จะเหลือแค่เป็นพวกมอนกิกี้แล้วเราก็ทำแค่หาทำ damage ให้ได้ให้มันตายให้หมดนะฮะ ประมาณนี้ อันนี้จะไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ รอให้มันจัดการได้หมด อือฮึ สังเกตว่าโซย่าผมใกล้ตายผมเลยต้องเปลี่ยนน็อกมาแทน แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับ ด่าน SP3 Sunken Abyss นะฮะ โอเค ก็จบไปกันแล้วนะฮะสำหรับคลิป Path to Nowhere นะฮะ ก็ยังไงก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปถ้าเกิดเป็นเกมนี้ก็น่าจะ อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปมาเป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่องดีกว่า ถ้ามีเวลาทำนะ แล้วก็จะมีเกมอื่นๆอีกมากมายฮะที่จะเกิดขึ้นในช่องนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ ใครชอบก็กดไลค์แชร์กดแชร์ได้นะฮะ ขอบคุณมากครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย